เริ่มต้นเกมมาเจ๊ก็เห็นแล้วว่าตรงกลางแม่น้ำกำลังจะ fight กัน ว่าแล้วก็เลยยอมทิ้ง wave creep เพื่อจะไปช่วยเติมเพื่อน และสุดท้ายก็เลยสอยได้แกร็กเป็น first blood ไปแถมก็จะไหลเก็บลิเลียนาแต่กลายเป็นว่านาง flick หนีไปได้ยังไม่วายหันมาปา skill ใส่จนเจ๊เกือบขีดด้วยความที่เห็นว่าล็อกซี่มาเติมแล้วเจ๊ก็เลยกะจะไหลไปยิงซิลแต่นั่นคือการตัดสินใจที่ผิดเพราะนอกจากซิลจะรอดชีวิตแล้วนางยังสามารถเก็บเวเรสกับคริกซี่เป็น double kill ของนางไปได้ด้วยแถมคนซวยดังกลายเป็นเจ๊ด้วยถูกลิเลียนาวกกลับมาปิด kill ไปเป็นที่เรียบร้อย fight แค่นั้นยังไม่สาแก่ใจ ดังนั้นจังหวะที่เจ๊เห็นซิลก็เลยปา ulti ใส่จนซิล stun ไป และแม้สุดท้ายซิลจะพยายามกด ulti หนีแต่ก็ถูกเจ๊เก็บไปอยู่ดีและจุดนี้ลิเลียนาเองก็สามารถเก็บเวเรสไปได้ดังนั้นนางกับพรรคพวกเลยหึงเหิมก็จะมาวิ่งไล่เจ๊กลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์เจอสานิดอยู่กลางพุ่มกระโดดออกมาตีตุ้มๆจนลิเลียนาเกือบขีดแต่นางก็รอดชีวิตไปด้วย ulti ของแกร็กที่มาขัดเอาไว้แทนที่นางจะหนีไป กลับมาวิ่งไล่เจ๊แบบไม่ประเมินเลือดตัวเองเลย แน่นอนสุดท้ายนางก็เลยถูกเจ๊สอยกลับบ่อไปโดยปริยายจบจาก fight นั้นเจ๊ก็กลับมาทำเลนต่อขณะที่เจ๊กำลังหมกมุ่นอยู่กับการเคลียร์ creep เวเรสทีมเจ๊กลับไม่อ่อนโยนกระโดดเข้าไปเปิด ulti ยัดใส่แกร็กจนแกร็กขีดคาบ่อหนูโหคิดดูนางแกร็กถึงก็อดไม่ไหวพิมพ์มาหาเวเรสทีมเจ๊ว่าเอาเรื่อง แน่นอนจะหนูนาทีนี้เหลือเทพยอนเฝ้าป้อมอยู่คนเดียวคริกซี่ที่ลงมาเติมเลนเจ๊ก็เลยยิ้มกริ่มจังหวะนี้งานแก๊งต้องมาแล้วไหมโอ๊ยตายดันกลายเป็นว่า ulti เจ๊มันว้าวดีที่ไม่ต้องเศร้าเพราะคริกซี่ทีมเราสามารถเข้าไปปิดยอนขาป้อมได้เรียบร้อย หลังจากนั้นเจ๊ก็ยังไม่ทันได้ย้ายเลนพอดีว่าเวเรสกำลังจะเปิด fight เจ๊ก็เลยตามไปแล้วสามารถปิดแกร็กไปได้ นั่นคือคิดว่าน่าจะได้ป้อมเขาต่อกลายเป็นว่าซิลไม่ร้อยเพราะเจ๊ทำอย่างนั้นแล้วนางก็เลยเข้ามารำเก็บพวกเจ๊กลายเป็น triple kill ของนางไปแต่หนูที่นี่พอเจ๊เกิดขึ้นมาใหม่เจ๊ก็เลยโยกเลนขึ้นไปเพื่อที่จะไปได้ป้อมบน แต่พอเห็นว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขามารอรับ wave creep นี้อยู่แล้วเจ๊เลยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ไปช่วยซานิสเอา Dark Slayer แทนซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า Dark ตัวนี้ทีมพวกเจ๊ก็ได้ไปโดยในระหว่างที่รอคริกซี่ปล่อย Dark พวกเราก็เลยแยกย้ายมาทำเลนต่อ และตรงนี้เองเจ๊ก็เลยไม่ต้องรออีกต่อไป สามารถ dive เอาป้อมบนของพวกเขามาได้เพราะว่ายังไม่ทันทำอะไรก็เหลือบไปเห็นว่าตรงกลางป่ากำลังเกิด team fight เจ๊ก็เลยเข้าไปเติมซึ่งช็อตนี้ต้องปรบมือให้เวเรสเพราะนอกจากนางจะเก็บลิเลียนาไปได้ยังสามารถยืนค้ำ fight จนเจ๊สามารถยืนปิ้วๆสอยโอเมนมาได้ แล้วพอจบจาก fight นั้นคริกซี่ก็ปล่อย Dark Slayer มาที่เลนกลางเจ๊ก็เลยเดินมาพร้อมกับ Dark ตัวนี้ก่อนจะช่วยกันกับคริกซี่รุมตีจนยอนขีดขาป้อมไปแถมเจ๊ยังได้ป้อมกลางของพวกเขามาอีกหนึ่งทีนี้พอจบจากป้อมกลาง อารามเหลือบไปเห็น fight ที่กำลังเกิดขึ้นก็เลยเข้าไปเติมแน่นอนว่าเจ๊ก็เข้ามาเสริมถูกจังหวะจนสามารถเก็บซิลไปได้ ปรากฏว่าจบจาก fight นั้นเวเรสก็เหลือเลือดอยู่ครึ่งหนึ่งนางจึงกะจะกลับบ่อไปรีเลือดว่ายังไม่ทันได้ทำดังใจมันก็ถูกนางแกรกจกไปเปิด ulti ใส่แต่คำถามคือแกรกทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเมื่อนางไม่มีใครมาเติมอ่ะโอเคหนูหลังจากนั้นทีมพวกเจ๊ก็มีโอกาสได้ Dark Slayer อีกครั้ง พวกเราก็ไม่รั้งรออีกต่อไป อาศัย Dark ตัวนั้นขึ้นไป dive ป้อมกลางของพวกเขา แต่ก็ทำได้เพียงเท่านั้น เพราะฝั่งตรงข้ามสามารถเคลียร์ Dark Slayer ไปได้แล้ว timing ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาที่เราจะรอให้ God Slayer มาเกิดแล้ว แต่นั่นแหละจะหนูอารามด้วยความที่พวกเราเนี่ยพยายามจะฝืนขึ้นป้อมของพวกเขาให้ได้อีกสักป้อมหนึ่งด้วยความที่ไม่พร้อมนั่นนะหนู จึงกลายเป็นว่าเจ๊ต้องเอาชีวิตไปทิ้งใน fight ตรงนั้นแทน ทีนี้ระหว่างที่เจ๊รอเกิด มันก็ดันเป็นเวลาที่ God Slayer ได้เกิดขึ้นมาแล้ว ทีแรกทีมเจ๊ก็ดูเหมือนจะป้วนเปี้ยนเพื่อจะเอา God Slayer ตัวนี้แต่แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามก็ย่อมรู้ดีว่า God Slayer ตัวนี้สำคัญกว่าเขาเป็นอย่างมากพวกเขาก็เลยป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นไม่ยอมไป แต่ไงบทที่ทีมตรงข้ามจะเลิกสนใจ God Slayer พวกเขาก็เลิกสนใจไปเสียอย่างนั้น มันดันเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ๊เกิดขึ้นมาด้วยพอดีว่าแล้วเจ๊เลยปรีเข้าไปช่วยเพื่อนเอา God Slayer ตัวนี้ แน่นอนว่าพวกเราได้ God Slayer มาครอบครอง ด้วยความที่ระหว่างที่เราเอา God นี้เวเรสขึ้นไปโซนไกลไปหน่อยนางก็เลยถูกฝั่งตรงข้ามรุมพวกเจ๊ก็เลยรีบเข้าไปซ้อนให้เวเรสได้หนีไปแถมยังกลายเป็นว่าพวกเราสามารถสวนกลับโอเมนได้ถามว่าฝั่งตรงข้ามถอดใจไหมก็ไม่พวกเขายังคงสู้จนยิบตาสุดท้ายไปไปมาดันกลายเป็นว่า ผลของ fight นั้นเหลือแค่เจ๊กับเวเรสและทีมตรงข้ามก็คือเทพยอนที่คอยเฝ้าป้อมใหญ่อยู่ ทีนี้ร็อกซี่ก็เลยบอกว่ายอนรุนแรงแล้วให้รอเพื่อนแต่ขอโทษจ้าไม่ต้องรอแล้วนะทีนี้มีเจ๊กับเวเรสก็เพียงพอว่าแล้วพวกเราก็ส่งยอนกลับบอกก่อนจะขึ้นบ้านใหญ่พวกเขาแล้วก็ไปฝ่าย victory ไปในที่สุดจ้าหนูพอจบเกมนี้เจ๊ละคนโล่งใจแถมยังกลายเป็นว่า double ฟินเพราะนอกจากจะได้ดาวแล้วยังได้ MVP มาครองด้วยแต่ถ้าถามว่าหลังจากนั้น ตากรรมของเจ๊กับลาวิวปิ้วปิ้วบอยเป็นอย่างไร ต้องบอกได้คำเดียวว่าปังมากค่ะหนู แต่เป็นปังปีนาศเพราะหลังจากนั้นมาเจ๊ก็ยังไม่เคยได้ดาวจากการหยิบลาวิวบอยมาเล่นอีกเลย